คุณเคยได้ยินชื่อนี้กันบ้างไหม โอ๊ตมิลมันคือชื่อเรียกของเจ้าแมวตัวหนึ่งที่ส่วนใหญ่จะเป็นขนสีขาว ถ้าดูจากนิสัยภายนอกโอ๊ตมิลจะเป็นแมวขี้เล่น ขี้สงสัย ถ้าจะทำอะไรแล้วก็มันจะตั้งใจทำให้ได้ โดยเจ้าของแมวตัวนี้อ้างไว้ว่าแมวของเขากำลังจ้องมองแมลงบางอย่างจนเกิดความสงสัยและมีท่าทีจะจับสิ่งนั้นมาให้ได้ แล้วคลิปนี้ก็จบลงไปซะเฉยๆ แต่มีหลายคนยังไม่เคยรู้ความจริงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากถ่ายคลิปความจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โดยคำบอกเล่าจากปากเพื่อนเจ้าของแมวโอ๊ตมิลเล่าให้ฟังว่าหลังถ่ายคลิปนี้เสร็จยังคงขำความไร้เดียงสาของมันและเพียงแค่พูดท้ามันไปเล่นๆว่าโอ๊ตมิลถ้าแกอ้าปากได้กว้างกว่านี้ได้คำขอของแกจะเป็นจริงเชื่อไหมว่าอยู่ๆมันก็อ้าปากค้างและดูกว้างกว่าปกติแมลงที่เกาะตัวแน่นอยู่บนที่สูงมันร่วงลงมาต่อหน้าต่อตาซะเฉยๆเขารู้สึกแปลกใจมากๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คลิปนี้เขาอัพไว้ตอน บ่ายโมง55 นาทีคำขอของเจ้าแมวโอ๊ตมิลเป็นจริงตอนบ่ายสองทำเอาคนที่ได้ฟังเรื่องนี้แปลกใจมากแต่ยังคงคาใจกับความบังเอิญมากกว่ากลับไม่น่าเชื่อว่าเหตุการณ์ประมาณนี้เคยเกิดขึ้นอีกครั้งหลังจากเรื่องนี้โด่งดังบนโลกอินเทอร์เน็ตมีคนคนหนึ่งไม่ระบุนามเคยโพสต์เรื่องนี้ทิ้งไว้บนเว็บบอร์ดเขาเล่าไว้ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยได้ยินตำนานโอ๊ตมิลมาแล้วเมื่อหลายปีก่อนแต่ไม่อยากจะเชื่อว่าล่าสุดจะมีแมวชื่อโอ๊ตมิลเหมือนกันกับที่เขาเคยได้ยินโดยแมวตัวนั้นมันก็สามารถอ้าปากค้างได้แล้วถ้าขอพรอะไรก็ได้หนึ่งอย่างสิ่งที่ขอก็จะเป็นความจริงให้รอสังเกตทุกๆครั้งตอน บ่ายโมง55 นาทีให้รีบขอพรให้ทันก่อนบ่ายสองโดยทำวันไหนที่ไหนก็ได้ ต้องบอกก่อนว่าผู้ใช้ ID ที่โพสต์ข้อความบนเว็บบอร์ดยังอ้างว่าเขาเป็นคนทำมีมล้อเล่นเจ้าโอ๊ตมิลเองเพียงแค่หวังไว้ว่าจะเป็นการแบ่งปันถ้าใครได้เห็นภาพล้อเลียนนี้จะแอบขอพรได้ทันเพื่อให้ได้สิ่งที่หวังแต่น่าเสียดายที่หลายคนกลับไม่รู้จักมันแค่เห็นผ่านตาขบขันแล้วก็ปัดผ่านมันไปแล้วคำขอของเขาก็คือขอให้ภาพแมวโอ๊ตมิลที่เขาทำล้อเลียนโด่งดังบนโลกอินเทอร์เน็ตและแล้วพรนั่นก็เป็นเรื่องจริง ล่าสุดผู้ใช้ ID นี้กลับมาอีกครั้งเขาสร้างโอ๊ตมิลในรูปแบบเกมง่ายๆให้ผู้เล่นทั่วโลกได้ลองเล่นกันโดยมันมีชื่อว่า POPCAT เกมนี้มันก็เล่นง่ายแสนง่ายเมื่อเปิดเกมนี้ขึ้นมาก็จะมีภาพของเจ้าแมวโอ๊ตมิลกำลังยืนมองแมลงอยู่วิธีเล่นเพียงแค่แตะนิ้วลงไปบนหน้าจอตัวเลขจำนวนครั้งจะนับไปเรื่อยๆประเทศไหนมีจำนวนครั้งสูงสุดจะเป็นผู้ชนะแต่รู้ไหมว่าความจริงแล้วมันไม่มีที่สิ้นสุดต่างหากเพราะความจริงแล้วมันมีวิธีเล่นในแบบที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน ผู้สร้าง POPCAT ได้ระบุไว้หมดแล้วเพื่อสานตำนานให้คงอยู่ต่อไปและเกมนี้มันถูกสร้างขึ้นให้ผู้เล่นขออะไรก็ได้1อย่างหลังจากใช้นิ้วแตะจนจำนวนครบ 10,000 ครั้งแล้วรีบขอพรตอนบ่ายโมง 55 นาทีขอให้ทันก่อนบ่าย 2 โมงแล้วคำขอของคุณจะเป็นจริงและเพื่อเน้นย้ำประโยคคำขอของคุณทำครั้งต่อไปได้อีกครั้งก็ต่อเมื่อกดนับจำนวนตัวเลขจนครบอีก 10,000 ครั้งสามารถทำวันไหนหรือที่ไหนก็ได้ ในเวลาต่อมามีคอมเมนต์หนึ่งที่พิมพ์ต่อจากโพสต์นี้เขาเคยเกิดสงสัยว่าจะเป็นเรื่องจริงได้อย่างไงแต่เจ้าของคอมเมนต์ก็ยังแปลกใจแต่มันก็เกิดขึ้นจริงกับเขาไปแล้วโดยมีข้อความที่พิมพ์มาไว้ว่าผมเคยไม่ชอบเพื่อนคนหนึ่งเรื่องนี้มันก็นานมากแล้วผ่านไป8 ปีเห็นจะได้มั้งสมัยเรียนมัธยมอยู่ๆเพื่อนคนนี้ก็เสนอชื่อตัวเองเป็นหัวหน้าทั้งๆที่เพื่อนอีกหลายคนก็ไม่ค่อยชอบขี้หน้ามันเหมือนกันวันหนึ่งในคาบเรียนวิชาสังคมอาจารย์เข้าห้องมาตรงเวลาแต่บอกว่าจะมีประชุมด่วนและให้การบ้านทิ้งไว้ห้ามส่งเสียงดังครูจะมอบหมายให้หัวหน้าห้องจดชื่อคนเสียงดังหรือออกจากห้องเมื่อครูประชุมเสร็จกลับมาจะลงโทษ ผ่านไปไม่นานผมก็ส่งเสียงบอกจะไปห้องน้ำนะปวดฉี่พอกลับเข้ามาในห้องในสมุดจดชื่อของหัวหน้าห้องมันใส่ชื่อของผมลงไปแล้วหลังจากนั้นผมก็โดนอาจารย์ลงโทษทั้งตีทั้งหักคะแนนผมแค้นมันมาถึงทุกวันนี้ แต่พอได้ยินเรื่องนี้ที่บอกว่าเล่น POPCAT ครบ 10,000 ครั้งวันไหนที่ไหนก็ได้ตอนบ่ายโมง 55 นาทีแล้วรีบขอพรให้ทันก่อนบ่าย 2เชื่อไหมว่าผมลองขอเล่นๆผมขอให้ไอหัวหน้าห้องมันหายไปไม่ต้องเจอหน้ากันอีกเลย แต่ดูเหมือนว่าพอทำตามขั้นตอนดังกล่าวก็รู้สึกเฉยๆไม่ได้มีอะไรแปลกเลยแล้วผมเองก็ไม่ได้อยากจะคิดอะไรต่อทั้งนั้น หลังจากผ่านไปประมาณ1 เดือนในงานเลี้ยงที่ทำงานเพื่อนสนิทผมที่จบมัธยมเดียวกันทำงานที่เดียวกันนั่งกินโต๊ะเดียวกันมันก็ถามผมว่าได้ยินข่าวไอ้หัวหน้าห้องไหมมันหายตัวไปเป็นเดือนแล้วยังตามตัวมันไม่เจอเลยแม่มันก็แจ้งความคนหายไปแล้วก็ยังไม่พบอยู่ดีถ้ามันหนีออกจากบ้านก็น่าจะเจอตัวแล้วนะแต่นี่มันเหมือนคนหายสาบสูญไปเลย ผมฟังที่เพื่อนพูดและไม่ได้พูดอะไรมากเพียงแต่พูดออกไปได้แค่ว่า เรื่องจริงเหรอวะ แล้วเพื่อนๆล่ะครับถ้าขอพรได้1อย่างจะขออะไรพิมพ์บอกไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกดติดตามให้ช่อง Film Yupp ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ